สวัสดีครับ เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้มาสรุปล่างชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวให้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้แค่เม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียววัดดวงนะครับ ท่านไหนชื่นชอบลักษณะนี้ก็ลองวัดดวงดูนะครับ ผมก็จะใช้สูตรหลักสิบนะครับ สิบล่างนะครับ สิบล่างก็สองสูตรนะครับ สิบล่างสองสูตรนี้นะครับชนแล้วมานะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเห็นไหมครับ สูตรที่หนึ่งก็ได้หนึ่งกับสองสูตรที่สองก็ได้เจ็ดเก้าสองก็จะมาชนอยู่ที่เลขสองตัวเดียวนะครับผลก็ออกอยู่ที่สองแปดนะครับก็ เข้านะครับเลขสองนะครับ แล้วก็งวดที่สองสูตรนี้ได้แปดกับเก้าสูตรนี้ก็ได้สี่หกเก้านะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ชนอยู่ที่เลขเก้าก็ผลก็ออกอยู่ที่เก้าสี่นะครับก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ และถัดมานะครับสูตรนี้ก็ได้สองกับสามนะครับสูตรนี้ก็ได้สาม ห้า แปดก็จะมาชนอยู่ที่เลขสามตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ ผลก็ออกอยู่ที่สาม เจ็ดนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับสูตรนี้ได้ห้ากับหกสูตรนี้ก็ได้สาม ห้า แปดนะครับ ก็ในที่สุดก็จะมาชนอยู่ที่เลขห้านะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ห้า เก้านะครับก็ มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ ถัดมาครับสูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์สูตรนี้ก็ได้แปด ศูนย์ สามนะครับ ในที่สุดก็จะมาชนอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ออกศูนย์ ศูนย์นะครับงวดนี้มาเบิ้ลนะครับและถัดมาครับถัดมาสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดสูตรนี้ก็ได้ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับผลก็ชนอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับ ก็งวดนี้หลุดนะครับผลก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับเลขเจ็ดไม่มีนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็สูตรนี้ได้สองกับสามสูตรนี้ก็ได้แปด ศูนย์ สามนะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลขสามตัวเดียวนะครับ ก็ผลงวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่สาม แปดนะครับ ก็ มาเข้าอยู่ที่เลขสามตัวชนนะครับ แล้วงวดนี้นะครับงวดที่แปดนี้ก็สูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์สูตรนี้ก็ได้แปด ศูนย์ สามนะครับก็งวดนี้ก็จะมาชนอยู่ที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับเลขศูนย์นะครับเป็นหลักสิบนะครับนะครับ ก็จะได้แค่เม็ดเดียวนะครับ วางไว้นะครับสรุปล่างชุดพิเศษวัดดวง เม็ดเดียวนะครับ ก็จะเป็นสองสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมหลักสิบนะครับเห็นไหมครับ และอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ครับ ก็ มาชนกันแล้วก็จะชนกันแค่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ สูตรสิบล่างนี้นะครับ แล้วหลักหน่วยแล้วครับ หลักหน่วย หลักหน่วยก็จะใช้สองสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับนะครับ ก็วัดดวงกันเลยนะครับ วัดดวงกันเลยนะครับ ว่าจะมีโอกาสมาอีกหรือเปล่านะครับนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ จะเป็น สองสูตรนี้นะครับ ผมก็จะชนให้ดูนะครับ มาหลักหน่วยนะครับ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้ได้หนึ่งหกเก้าสูตรนี้ได้ เจ็ดเก้าสามก็จะมาชนอยู่ที่เลขเก้าผลก็ออกอยู่ที่ห้าเก้านะครับ และสูตรนี้ได้ห้าศูนย์สามสูตรนี้ได้สี่หกศูนย์ก็จะมาชนอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ผลก็ออกศูนย์ศูนย์นะครับงวดนี้มาเบิ้ลนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ก็ได้เจ็ดสองห้า สูตรนี้ก็ได้หกแปดสองนะครับ ผลก็จะมาชนอยู่ที่เลขสองนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่สามสองนะครับงวดนี้นะครับ และถัดมางวดที่ผ่านมา สูตรนี้ได้สามแปดหนึ่งสูตรนี้ได้สองสี่แปดก็จะมาชนอยู่ที่ เลขแปดตัวเดียวนะครับ ก็ มาอยู่ที่สามแปดนะครับ แล้วงวดนี้ งวดนี้ก็ได้หนึ่งหกเก้านะครับ สูตรนี้ก็ได้ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็จะมาชนอยู่ที่เลขหนึ่งตัวเดียวนะครับ ว่าจะมีโอกาส มาอีกหรือเปล่านะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ สรุปล่างชุดพิเศษให้นะครับ ก็ ก็จะได้ชุดเดียวนะครับ สรุปล่างชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ได้แล้วนะครับ สิบล่างก็ได้เลขศูนย์นะครับ หลักหน่วยก็ได้เลขหนึ่งนะครับ เป็นชุดพิเศษนะครับท่านผู้ชม ชุดพิเศษให้เลยนะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าหรือเปล่านะครับ เหมือนที่ผ่านๆมานะครับ ย้อนหลังก็ เดินนะครับ เดินมาตลอดเลยนะครับ แต่ว่า งวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ เม็ดเดียวนะครับ ชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวเม็ดเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ได้แค่เม็ดเดียวนะครับ ถ้าไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนชื่นชอบวัดดวงก็ลองเอาไปติดดูนะครับ ก็ได้แค่เม็ดเดียวนะครับ สรุปล่างชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวนะครับก็ได้แค่ศูนย์หนึ่งนะครับ หลักสิบก็ชนอยู่ที่เลขศูนย์นะครับสองสูตรนะครับ หลักหน่วยก็ชน อยู่ที่เลขหนึ่งนะครับสองสูตรนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มาประกบคู่ก็ได้แค่เม็ดเดียวนะครับเป็นชุดพิเศษให้นะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะครับว่าจะเดินหน้า ข้าวหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับชื่นชอบก็ลองไปติดดู ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจกันนะครับท่านผู้ชม ชอบก็ลองไปติด หาลอตเตอรี่ดูนะครับว่า จะมีโอกาสเห็นหรือเปล่านะครับก็ลองไปติดดูนะครับ ตัวเลขก็แค่ชุดเดียวนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับแค่ชุดเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่ง ถ้ามาตามสูตรนี้ก็น่าจะเห็นนะครับศูนย์หนึ่งนี้นะครับ นะครับสรุปล่างชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ งวดวันที่อะไรนะครับหนึ่งนะครับ ว่าหกเจ็ดนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับศูนย์หนึ่งนะครับ สรุปล่างชุดพิเศษนะครับวัดดวงเม็ดเดียวนะครับ ได้แค่เม็ดเดียวนะครับได้แค่เม็ดเดียวนะครับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับจะมีโอกาสเห็นหรือเปล่านะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามมาให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามมาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ เพื่อจะมีโอกาส มีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะมีโอกาสได้ชมกันนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่าได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ เพื่อจะไม่หลุดหรือว่า จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับศูนย์หนึ่งเม็ดเดียวนะครับ ว่าจะมีโอกาสได้เห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับว่า จะนำไปใช้จริงหรือ ไม่เอาไปใช้ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสรุปล่างชุดพิเศษวัดดวงเม็ดเดียวนะครับก็ได้แค่ชุดเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็กลับตัวไว้บ้างเผื่อไว้บ้างก็ดีนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เผื่อจะมาตัวกลับก็ได้นะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่นอนนะครับ นะครับ ศูนย์ หนึ่ง กลับตัวด้วย หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดนี้ก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ว่า จะเห็นหน้าศูนย์กับหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ